ป้าพรมป้าพรมเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ป้าพรมไม่งั้นฉันจะบุกเข้าไปแล้วนะ
ป้ายังไม่มีให้หรอก
ป้าทำไมป้าพูดแบบเนี้ย ป้าพูดแบบเนี้ยป้าจะเบี้ยวหนี้ฉันใช่ไหมฮะ
สงสารป้าเถอะนะป้าลำบากมาก เงินก็ยังไม่มีให้เลยงานก็ไม่มีทำ
โอ๊ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ฉันหงุดหงิดแล้วนะป้า
อย่าทำป้าเลยนะป้าแก่แล้ว
เฮ้ย ได้ ฉันจะกลับมาใหม่ ป้าเตรียมเงินไว้ให้พร้อมเลยนะ เฮ้ย
ไอ้หมอนี่มันแย่จริงๆเลย ต้องเป็นพวกปล่อยเงินกู้ดอกโหดๆแน่ๆเลยอะ คิดจะทำร้ายคนแก่ นิสัยโคตรถ่อย น่าจะแจ้งตำรวจมาจับให้เข็ด
ขอโทษนะครับ คุณหมายถึงผู้ชายที่มาทวงหนี้คนนั้นหรือเปล่าครับ
ก็ใช่นะสิคะ คุณเห็นไหมคะ ป้าเขาอะแทบจะก้มลงกราบอยู่แล้ว
ผมเห็นครับ แต่ผมคิดว่าคุณน่าจะเข้าใจผู้ชายคนนั้นเขาผิดนะครับ
นี่คุณจะบอกว่าฉันเข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นคนทวงหนี้ก็จริงครับ แต่เขาไม่ได้เป็นคนทวงหนี้ที่โหดนะครับ เขาเป็นคนทวงหนี้ที่น่าสงสารต่างหาก
น่าสงสาร นี่ คุณหมายความว่ายังไงอะคะ
นี่ครับป้า
ขอบใจมากนะลูกนี่ถ้าไม่ได้โอฬารนะ ป้าคงอดตายแน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกครับป้าขอแค่ป้าเอาเงินมาคืนผมให้ตรงเวลาก็พอ
เงิน10,000เนี่ยต่อชีวิตป้าเลยนะ แล้วเดี๋ยวป้าจะรีบเอามาคืนให้นะลูก
ครับรีบไปซื้อของใช้จำเป็นนะครับ
จ้าลูกงั้นป้าไปก่อนนะ
ครับผม อ้าวชวิน
โอราน ฉันเอาเงินมาคืนน่ะ นี่งวดสุดท้ายของฉันละ
ขอบใจนะเว้ยที่เอามาคืนตรงเวลาถ้าจะกู้อีกก็บอกได้นะเว้ย
ได้ ถ้าฉันขัดสนยังไงเดี๋ยวฉันมากู้อีกนะ <laughs> นายเนี่ยมันใจดีจริงๆเลยนะ ให้คนเขากู้ไปทั่วเลยอะ ว่าแต่เมื่อกี้เนี่ยเห็นป้าพรมมากู้ด้วยเหรอ
อืม ป้าพรมแกน่าสงสารนะเว้ย เห็นบอกว่าลูกหลานทิ้งไม่มีใครส่งเงินให้แกเลยอ่ะ
ก็ถือว่าดีนะ นายเป็นที่พึ่งของทุกคนเลย แถมยังคิดดอกเบี้ยต่ำกว่ากฎหมายอีกอะ
ฉันเข้าใจนะเว้ยว่าทุกคนน่ะลำบาก ฉันเองก็พอมีก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปน่ะ อ้าวลิน
สงสัยจะมีคนมาให้นายช่วยอีกแล้ว งั้นฉันไปก่อนนะ
เออไว้เจอกันเว้ย
พี่โอราน พี่ต้องช่วยฉันนะ ฉันพึ่งใครแล้วไม่ได้จริงๆเลยอ่ะ พี่โอราน
ใจเย็นก่อนนะลิน จะให้ช่วยอะไรก็บอกมาเลย
ลูกหนี้ทั้งหลายอะครับตอนมายืมเงินก็บีบน้ำตาร้องไห้แทบจะก้มกราบ
มันก็เรื่องปกติหรือเปล่าคะ จะไปยืมเงินเขาถ้าพูดกระโชกโฮกฮากแล้วใครเขาจะให้ยืมล่ะคะ
แล้วคุณคิดว่าเวลาเจ้าหนี้ไปทวงเงินแล้วลูกหนี้กระโชกโฮกฮากกลับเนี่ย คุณคิดว่าแบบนั้นถูกต้องหรือเปล่าครับ
เอ้า นี่ฉันยืมเงินพี่มาเหรอ ฉันไม่เห็นจำได้เลย
ลิน พูดแบบเนี้ย ฉันไม่ตลกนะ ตอนที่เธอมายืมเงินฉันน่ะเธอบอกเองนี่ว่าจะคืนให้ตรงเวลา
ฉันพูดแบบนั้นเหรอ
ใช่สิ ตอนนั้นน่ะเธอทั้งบีบน้ำตาตีหน้าเศร้าเล่าความทุกข์ให้ฉันฟังทุกอย่างเลยอ่ะ แล้วตอนเนี้ยพอถึงเวลาที่จะคืนฉันมาทวงเธอทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะลิน
นี่ ก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะพี่มันโง่เอง ฉันไม่มีคืนพี่หรอก อยากจะได้เนี่ย ก็ไปฟ้องเอานู่น
ลิน ลิน เดี๋ยวสิลิน โถ่เจ็บใจว่ะไม่น่าให้ยืมเลยโอ้ ป้าพรม
เออ
ป้าพรมหันหน้ามาคุยกับฉันก่อน ป้าพรมหลบหน้าฉันทำไมอ่ะ
ไม่ได้หลบป้าไม่เห็นจริงๆ
อ๋อถ้างั้น เรื่องนั้นช่างมันเถอะครับ ว่าแต่เรื่องเงินนะครับป้าพรม ยังไงดีครับนี่2 งวดแล้วนะครับผมยังไม่ได้คืนเลยครับ
ป้ายังไม่มีให้เลยลูกตอนเนี้ยเงินกินข้าวป้าก็ยังไม่มีเลย อย่าเพิ่งทวงป้าเลยนะ อย่าเพิ่งทวงเลย โอ้เห็นใจป้าบ้างเถอะ ป้านะแก่แล้วและตอนเนี้ย ป้าก็กำลังพยายามหาเงินคืนให้โออยู่ พอพูดแล้วว่าป้าจะร้องไห้แล้วนะเนี่ย
อ๋อป้าครับ ไม่เป็นไรก็ได้ครับ ก็เอาเป็นว่า ผมให้เวลาป้าอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ยังไงอ่ะ ป้าช่วยมาคืนผมนะครับ งวดหนึ่งก็ยังดีครับป้า
จริงเหรอ งั้นป้าจะรีบหาให้โอ้ดีใจดีจริงป้าขอบใจนะ
นิวลาน คนใจอ่อนแบบแกเนี่ย ไม่ควรมาทำงานแบบปล่อยเงินกู้อะไรพวกนี้เลยนะ
ก็ฉันสงสารป้าแกนี่หว่าป้าแกแก่แล้วอ่ะ
แก่แต่ตัวหรือเปล่า ร้ายจะตายนั่นน่ะ คนเขาบอกว่าป้าชอบเอาเงินไปเล่น
เฮ้ย จริงเหรือวะชวิน
ก็ไม่รู้อ่ะไม่อยากจะกล่าวหาใครแต่ดูสิยืมเงินไปเป็นหมื่นๆอ่ะเงินตั้งเยอะขนาดนั้นน่ะแล้วมันหายไปไหนหมด
แต่ ป้าแกก็คงต้องกินต้องใช้แหละนะ นี่ ป้าแกแก่แล้วนะงานก็ไม่มีทำ พอมันไม่มีรายได้เพิ่มมันก็คงหมดไปแหละ
ตลกดีนะ เป็นเจ้าหนี้ประเภทไหนเนี่ย พยายามหาคำแก้ต่างให้กับลูกหนี้แบบนี้เนี่ย นี่ทวงแบบนี้เมื่อไหร่มันจะได้คืนวะ ฉันสังเกตเห็นนะ ลูกหนี้ทุกคนในหมู่บ้านน่ะ ไม่มีใครกลัวแกเลย และดูอย่างแม่พรหมสิเขารู้จุดอ่อนแก พอบีบน้ำตานิดบีบน้ำตาหน่อย แกก็ใจอ่อนแล้ว ถ้าเขาเป็นคนใจดำอย่างที่คุณว่าครับ เขาคงไม่ให้ยืมแต่แรกอยู่แล้วครับ
แล้วฉันจะเชื่อได้ยังไงอะคะว่าเรื่องที่คุณเล่าเป็นเรื่องจริง
นี่ตกลงคุณไม่เชื่อสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเลยเหรอครับ
จากที่ฉันฟังคุณกับเขาเป็นเพื่อนกันไม่แน่คุณอาจจะเข้าข้างเพื่อนคุณก็ได้นี่คะ
ผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมพยายามจะบอกคุณเนี่ย เพราะผมเห็นว่าคุณน่ะ กำลังจะเข้าข้างคนผิด
ฉันเชื่อเฉพาะสิ่งที่ตัวเองเห็นค่ะ ฉันไม่เชื่อเรื่องที่ได้ฟังจากคนอื่น
งั้นก็แล้วแต่คุณนะครับ ถือว่าผมได้บอกคุณแล้ว
โอ้ยแทงเสียแทงเสียต่อไปจะไม่ไปเล่นอีกแล้วไอ้บอลเสียไก่เนี่ย เฮ้ย โอ้ยตายแล้วหนูลิน นี่ไปรวยอะไรมาเนี่ยดูสิทองหยองเต็มตัวเลย
ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกป้า ฉันก็ไปกู้เงินมาน่ะสิ
ไปกู้มาจากไหนโอรานนั่นเหรอ
ในนั่นน่ะนะ ฉันไปกู้มันมาแล้ว ไม่มีเงินคืนมันด้วย
เออเหมือนกันเลยแค่ป้าบีบน้ำตาลนิดหน่อยนะมันก็ใจอ่อนไม่มาทวงแล้ว
ก็โอรานมันโง่ ถ้าฉันรู้มันปวกเปียกขนาดนี้เนี่ยนะ ตอนนั้นฉันยืมมันมากกว่าหมื่นอีก มันไม่กล้าทวงหรอก นี่ขนาดฉันไปให้มันแจ้งความนะ มันยังไม่แจ้งความเลยป้า
เออ ช่างเถอะ มันหมดประโยชน์แล้วว่าแต่แกนะไปเอาที่ไหนมาเหรอบอกมั้งสิ
ฉันไปกู้เงินจากเสี่ยเก่งมา เขาให้กู้เยอะมากเลยนะป้า
ดอกเท่าไหร่เหรอแพงไหม
ดอกมันก็แพงอยู่แหละป้า แต่เขาให้กู้เงินเยอะ ป้าสนใจไหม ถ้าป้าสนใจอ่ะ เดี๋ยวฉันพาไป
สนใจสิตอนนี้เงินหมดแล้วอยากจะหาทำทุนซะหน่อย
ไปจ้ะป้า
เห็นกับตา ได้ยินกับหูตัวเอง ทีนี้เชื่อหรือยังล่ะครับ
ผู้หญิงสองคนนั้น เป็นลูกหนี้ของเพื่อนคุณใช่ไหมคะ ดูเขาสองคนไม่คิดจะจ่ายหนี้เลยนะคะ
ก็ใช่นะสิครับ คนพวกนี้เนี่ยวันๆไม่คิดจะทำอะไรหรอกครับ ยืมเงินคนอื่นแล้วเอามาสุรุ่ยสุร่าย แถมยังคิดจะเบี้ยวหนี้ไม่ยอมใช้คืนนะครับ
ฉันอายเลยอะค่ะที่ตอนแรกไม่เชื่อคำพูดคุณตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไรหรอกครับผมเข้าใจ คนส่วนใหญ่อะครับก็เป็นเหมือนคุณนี่แหละครับ มักจะเห็นใจคนพวกนี้ ที่ทำตัวเหมือนกับลำบากมากกว่าจนมากกว่า แต่หลายๆคน ก็ไม่คิดหรอกครับว่าเจ้าหนี้ก็น่าสงสารเหมือนกัน คุณนะเพิ่งเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่คุณยังไม่รู้นะครับ
จริงค่ะ สงสัยวันหลังถ้าฉันมีอะไรฉันคงต้องถามคุณก่อนแล้วล่ะค่ะ
ยินดีครับ เมื่อกี้ผมไปสั่งเมนูให้แล้วร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่มีชื่อเสียงของหมู่บ้านนี้เลยนะ
อ๋อค่ะ
ไอชวิน
อ้าวโอรานมากินร้านนี้เหมือนกันเหรอ เฮ้ยมานั่งด้วยกันดินี่นั่งนี่ นั่งเลยนั่งเลย บิ๋มนี่โอรานเพื่อนเราเองอะ โอรานนี่บิ๋มเพิ่งย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ใหม่
สวัสดีครับคุณบิ๋ม
สวัสดีค่ะ
เออโอรานเมื่อวันก่อนฉันเห็นไปทวงเงินที่บ้านป้าพรมอีกแล้วเหรอ
ฮ่า ใช่ ฉันไปที่บ้านพระพรหมมา แต่คราวเนี้ย เขาไม่ยอมโผล่หน้าออกมาเจอฉันเลย สงสัยฉันจะไม่ได้เงินคืนแล้วว่ะ
ถ้าไม่ได้เงินแบบนี้ทำไมไม่แจ้งความวะ เงินที่ให้ยืมอ่ะ มันก็ถูกกฎหมายไม่ใช่เหรอ
แจ้งความอย่างนั้นเหรอ แจ้งไปแล้วจะได้อะไรวะสุดท้ายเขาก็ไม่มีปัญญาเอาเงินมาคืนฉันอยู่ดี
จริงอย่างที่ชวินว่านะคะ คนใจดีแบบคุณน่ะ ไม่น่ามาปล่อยเงินกู้เลย
จริงๆผมก็พยายามเป็นคนใจร้ายแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เห็นมีใครกลัวผมเลย แล้วก็ไม่มีใครเอาเงินมาคืนผมสักคนเลยครับ
โอลาน ช่วยป้าหน่อยสิ
พี่โอรานช่วยฉันด้วยนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมาหาผมทำไม อ๋อ จะเอาเงินมาคืนใช่ไหมครับ
เออพี่อย่าเพิ่งพูดเรื่องนั้นฟังฉันก่อนเรื่องนี้มันถึงชีวิตเลยนะพี่ คือฉันสองคนอะไปยืมเงินเสี่ยเก่งมาคนละ20,000แต่พวกฉันไม่มีเงินคืนอะแล้วดอกมันก็แพงมากนี่ฉันส่งกันไปคนละหมื่นยังเหลือ20,000เท่าเดิมเลยอะพี่
เงินกู้เสี่ยเก่งงั้นเหรอครับ นี่มันเงินกู้เถื่อนนี่ครับ แบบนี้แจ้งความได้นะครับ
ไม่ได้นะเสี่ยเก่งนะมันขู่ไว้ถ้าเรื่องนี้ถึงหูตำรวจนะ เราสองคนนะ ตุยแน่เลย
ใช่จ้ะพี่ ฉันสองคนขอยืมคนละ20,000ได้ไหมจ๊ะจะได้ไปปิดหนี้เสียเก่งมันอะ
เดี๋ยวนะครับพวกคุณ นี่พวกคุณสองคนไม่คิดจะพูดถึงของเก่าหน่อยเหรอครับเงินของเก่าที่ยืมเข้าไปอะครับ โอราน อย่าให้ยืมนะ
ฉันจะให้ 20,000เหรอครับ 20,000จะพอใช้เหรอครับ เอางี้ ผมให้คนละ40,000เลยเป็นไงครับ จะได้เหลือคนละ20,000เอาไปตั้งตัวด้วยไงครับ
โอราน
40,000เลยเหรอ หืม โอ้นี่ใจดีจริงๆเลยนะลูก
ใช่ครับคนละ40,000สนใจไหมครับ
สนใจค่ะ โอนเลยไหมคะ
ยังโอนไม่ได้หรอครับ คือมันมีข้อแม้นิดนึงนะครับ ถ้าจะเอาเพิ่มคนละ40,000เนี่ยต้องเอาของเก่ามาคืนผมก่อนคนละ10,000คืออย่างนี้นะครับ ผมอะเอาบัตรกดเงินสดไปกดเงินออกมาให้ทุกคนกู้นะครับ แล้วตอนนี้ในบัตรของผมเนี่ยก็มียอดค้างจ่ายอยู่ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเอาเงินเนี่ยมาปิดยอดค้างจ่ายก่อนนะครับ ถึงจะเอาเงินก้อนต่อไปออกมาให้ใช้ได้
พี่โอรานไม่มีเงินสดเลยเหรอคะ
จะมีได้ยังไงล่ะครับ ก็ผมเอาเงินสดให้ทุกคนยืมไปหมดแล้วไงครับ ผมไม่เหลือเงินสดแล้วล่ะครับ อ๋อ แต่ว่าถ้าครั้งนี้เนี่ยจะกู้อีกผมคงต้องขอเก็บดอกเบี้ยตามที่บัตรเรียกเก็บนะครับ จะเอาไหมครับ
เอาสิเอา งั้นเดี๋ยวเราสองคนนะจะไปหาเงินมาใช้ยอดของเก่านะ โอรานจะได้ปิดบัตรได้
ขอโทษนะคะคุณโอฬาร สองคนนั้น โกงเงินคุณไม่ใช่เหรอคะทำไมคุณถึงให้เขายืมอีกอะคะ
นั่นน่ะสิโอรานคิดจะทำอะไรเนี่ย
เอาไงดีเนี่ย แล้วเราจะไปเอาเงินหมื่นที่ไหนมาคืนในโอรานมาก่อนล่ะ
นั่นสิป้า เสียแถวเนี้ยเราก็ยืมมาหมุนหมดแล้วด้วยอ่ะคงไม่มีใครให้เรายืมแน่ๆ
แกก็คิดสิ แกนะรู้เรื่องพวกนี้มากับป้านะ คิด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 
ป้า ฉันคิดออกแล้ว แอปกู้เงิน มันมีแอปกู้เงินป้า
เอาสิงั้นอย่ารออะไรอยู่แล้ว ดูเลย
พี่โอลาน นี่ของฉัน นี่ของป้าพรม เอามาคืนจ้ะ พวกฉันคืนเงินให้แล้ว โอน40,000เลยไหมจ๊ะ
โอนอะไรโอนให้ใครเหรอครับ
ก็พี่บอกจะให้ฉันสองคนคนละ40,000ไง
ให้ยืม ผมพูดแบบนั้นด้วยเหรอครับ ว่าแย่จังจำไม่ได้เลยครับ
พี่ไม่ตลกนะ พวกฉันเดือดร้อน เอาเงินให้ฉันเถอะนะ
ก็อยากโง่เอาเงินมาให้ฉันเองนี่ ช่วยไม่ได้นี่ ยังไงก็ขอบใจนะที่อุตส่าห์เอาเงินมาคืน ถึงจะคืนช้าไปหน่อยก็เถอะ
โอรานนี่แกหลอกฉันเหรอ ฉันกำลังลำบากอยู่นะ
ป้า ป้าเห็นใจฉันเถอะนะ ฉันก็อยากได้เงินเหมือนกัน นะป้านะ
นี่แกล้อเลียนฉันเหรอ
ฉันก็แค่ทำเหมือนที่ทุกคนทำกับฉันไง นี่ ฉันถามจริงๆเถอะ ทำกับฉันขนาดเนี้ย คิดว่าฉันอยากจะช่วยอยู่หรือไง
ถ้าไม่ช่วยงั้นก็เอาเงิน10,000คืนมาเลย พวกฉันไปกู้เงินในแอปมาดอกมันแพงนะ
นั่นเป็นปัญหาของพวกคุณ ผมไม่เกี่ยว
เป็นไงล่ะ มีเจ้าหนี้ดีๆไม่ชอบ ต้องเจอแบบนี้สมน้ำหน้า
อ้อ ยังมีอีกเรื่องนะครับสำคัญมากด้วย เสี่ยเก่งเนี่ยผมรู้จักนะ สนิทกันเลยล่ะ ว่าแต่ลูกหนี้เขาสองคนอยู่ตรงนี้เนี่ย โทรหาเลยดีกว่าไหม สวัสดีครับพี่เก่งเหรอครับ
ป้าอยู่ไม่ได้แล้วไปเถอะ
ทำตัวเองแท้ๆสมน้ำหน้า
โล่งอก ที่แท้นี่เป็นแผนนี่เอง ฉันนึกว่าคุณจะให้ยืมจริงแล้วสิ
นั่นนะดิ ไม่คิดเลยนะว่าแกเนี่ยจะมีแผนที่แยบยลขนาดนี้เนี่ย
ฉันเองก็โล่งอกเหมือนกันนะ กว่าจะตามคืนมาได้ แบบเนี้ยเข็ดเลย คงไม่ปล่อยให้ใครกู้เงินอีกแล้วล่ะ
เห็นด้วยค่ะ คุณนี่เป็นเจ้าหนี้ที่ใจดี แล้วก็น่าสงสารจริงๆเลยนะคะเนี่ย
เก็บให้ดีเลยเนี่ย